สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับไม่ได้มาทำคลิปสอนนะครับ แต่จะมาแนะนำวิธีการเช็คสิทธิ์นะครับ เพื่อรับเงินช่วยเหลือ 2,000 บาท สำหรับนักเรียนลูกๆหลานๆนะครับ ในโรงเรียนสังกัดเอกชนทั่วประเทศมีวิธีการเช็คสิทธิ์ยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่รัฐบาลนะครับได้จัดสรรงบประมาณมานะครับ เป็นการช่วยเหลือตามมาตรการ ลดภาระการใช้จ่ายนะครับ ในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะครับ เพื่อช่วยผู้ปกครอง เนื่องในสถานการณ์โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 นะครับโควิด -19 นี่แหละนะครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระจากผลกระทบที่โดนกันทั้งประเทศนะครับสำหรับลิงก์นะครับ ผมได้ แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถนำไปตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองได้เลยนะครับ คัดลอกแล้วนำมาวาง เสร็จแล้วเราก็กด search เลยนะครับ กดเข้าไป ถ้าคนเข้าเยอะก็อาจจะมี delay บ้างนะครับ จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ เป็นการตรวจสอบสิทธิ์ สำหรับโรงเรียนเอกชนนะครับ ตอนนี้ก็ให้เรากรอกเลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับ พิมพ์รหัสตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบ ตรงนี้เขาก็จะแจ้งว่า ได้รับการเสนอชื่อเพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ระบุชื่อของใครของใครไปนะครับ ซึ่งมาตรการนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีในการช่วยเหลือผู้ปกครองได้นะครับ ซึ่งระยะเวลาตอนนี้ก็จะเป็นการสำรวจอยู่นะครับ หลังจากสำรวจเสร็จประมาณ น่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับ ถึงจะได้รับเงินนะครับ ก็น่าจะได้รับกันประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงดำเนินการหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะต้องไปเปิดบัญชีใหม่ แล้วก็เตรียมความพร้อม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ มาแจ้งวิธีการเช็คสิทธิ์นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากช่องนะครับ Bangyay Channel ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ